ใส่พริกลงไป นี่เป็นสูตรของพรเองนะคะ คนอื่นเขาไม่ใส่นะคะ ก็ใส่ เต้าหู้ลงไปนะคะ สุดท้ายก็ใส่ผักนะคะ โอเค ได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ร้อนๆจากเตาเลยนะคะ เต้าหู้ไข่ผัดใบคื่นฉ่ายนะคะ อร่อยอย่าบอกใครเชียว เสิร์ฟแล้วค่ะ ตั้งโต๊ะแล้วนะคะ มามา มาหม่ำด้วยกันนะคะ ง่ายๆแต่อร่อยค่ะ ค่ะ เช้านี้ครูพรจะทำเต้าหู้ไข่ผัดใบคื่นฉ่ายนะคะ นี่นะคะ ก็เครื่องปรุงนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะวันนี้นะเร็วๆนะคะ ก็จะมีเต้าหู้ไข่นะคะ คู่กับใบคื่นฉ่ายนะคะ แล้วก็ ต้นหอมนะคะ แล้วก็หมูสับ ไข่กระเทียม ควรจะใส่พริกด้วยแอบใส่พริกนะคะ ไม่งั้นมันจะกินข้าวไม่ลงไม่เผ็ดไม่อร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะ ทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ก็จะทอดเต้าหู้ก่อนนะคะ เหลืองแล้วข้างหนึ่งนะคะ เหลืองแล้วค่ะ เราจะตักขึ้นเลยนะคะ หมูลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไป หมูสับของพรนี่จะไม่ละเอียดนะคะ ชอบหมูสับแบบที่ไม่ละเอียดมากนะคะปรุงรสนะคะ นี่ น้ำมันหอย น้ำปลา ก็น้ำตาล น้องบ่นว่าหวานนะคะ <laughs> บอกทำกับข้าวหวาน นี่ ครึ่งช้อนนะคะ ก็ใส่ผงนัวไปนิดนึงนะคะ น้ำแห้งไวมาก ใส่สักหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวผักไม่สุกเนาะ ใส่พริกไทยลงไป พริกไทยดำนะคะ ตอนนี้มัน พอดีแล้ว ใส่พริกลงไป นี่เป็นสูตรของฟอนเองนะคะ คนอื่นเขาไม่ใส่นะคะ ก็ใส่ เต้าหู้ลงไปนะคะ สุดท้ายก็ใส่ผักนะคะ ต้นหอมกับคื่นฉ่าย โอเค ได้ที่แล้วนะคะ สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน เรียบร้อย หิวข้าว หิวข้าว นี่นะคะ ร้อนๆ จากเตาเลยนะคะ เต้าหู้ไข่ผัดใบคื่นฉ่ายนะคะ อร่อยอย่าบอกใครเชียว